สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายที่เราได้นำมาฝากให้กับผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะทางด้านของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดงานวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติประจำปี 2516 ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 26 ธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะภายใต้แนวคิด Save Wildlife for Your Life นะคะรักษาธรรมชาติไม่ซื้อไม่ล่าไม่ค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายพร้อมเป็นสักขีพยานการสนับสนุนโครงการเพิ่มศักยภาพถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เป็นเหยื่อของเสือโคร่งเพื่อลดความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งระหว่างผู้แทนจากสยามไวเนอรี่กับนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอีกทั้งมอบทุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนวัดเขาปิ่นทองโดยมีร้อยเอกรัชตะพิสิทธิ์บรรณกรผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดจนประชาชนและเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้นั่นเองนะคะ โดยทางด้านของพลตำรวจเอกพัชรวาทนะคะได้กล่าวว่ารัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญกับการซื้อขายสัตว์ป่าผิดกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องมีการออกกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงภัยเงียบของการซื้อขายสัตว์ป่าผิดกฎหมายที่นอกจากจะส่งผลต่อความสมดุลในระบบนิเวศยังเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคระบาดทำลายชีวิตทำลายระบบเศรษฐกิจส่งผลต่อสุขอนามัยของมนุษยชาติการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายทั้งในประเทศและระหว่างประเทศให้เป็นที่ประจักษ์และเป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าให้คงอยู่กับป่าโดยรักษาธรรมชาติไม่ซื้อไม่ล่าไม่ค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายอันจะช่วยให้ทรัพยากรธรรมชาติของชาติกลับคืนความอุดมสมบูรณ์ดังเช่นในอดีตสืบไปนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะก็ได้จัดให้มีการแสดงนิทรรศการความเป็นมาของวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติการอนุรักษ์สัตว์ป่าการแสดงภาพถ่ายอนุรักษ์ธรรมชาติสัตว์มีค่าป่ามีคุณ การเปิดให้บริการขออนุญาตให้เพาะพันธุ์สัตว์ป่า ค้าสัตว์ป่า และครอบครองสัตว์ป่า กิจกรรมสันทนาการ ตอบคำถามชิงรางวัล รวมถึงการแสดงดนตรีเพื่อการอนุรักษ์และการเสวนาในหัวข้อ การบูรณาการความร่วมมือการป้องกันการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณฟังค่ะทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทยนะคะได้กล่าวว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติได้เป็นประธานการประชุมการพิจารณาวางแผนการจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival โดยมีประธานคณะอนุกรรมการในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมทั้ง 11 สาขา นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ และหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยการผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายอนุทินนะคะได้กล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยนั้นมีโอกาสต้อนรับคณะบุคคลที่มีความหลากหลายทางด้านประสบการณ์ทั้งผลงานและการทำงานที่จะมาร่วมการผลักดันภารกิจซอฟต์พาวเวอร์ดูเป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆของคนไทยในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองก็ถือเป็นกระทรวงแรกๆนะคะที่ได้ดำเนินการในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาก่อนอาทิการขับเคลื่อนสินค้าโอท็อปที่ดำเนินการมาแล้วกว่า 2 ทศวรรษตั้งแต่ยุคของท่านทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีและได้มีการพัฒนาเรื่อยมาเป็นฐานสำคัญที่จะต่อยอดไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล จากนั้นนะคะที่ประชุมได้มีการพิจารณาแนวทางแผนงานการจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival เพื่อที่พิจารณาขอการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐอาทิการขอรับการสนับสนุนพื้นที่จัดงานโดยกรุงเทพมหานคร การให้ทุกจังหวัดจัดส่งขบวนรถพาเหรดเข้าร่วมส่งสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของเด่นของแต่ละจังหวัดเพื่อที่จะจำหน่ายภายในงาน การสนับสนุนพื้นที่ การสนับสนุนน้ำสะอาดสำหรับการจัดกิจกรรมของการประปานครหลวง ตลอดจนการจัดหากระแสไฟฟ้าประดับไฟในการจัดงานโดยการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ทางด้านของนางชฎาทิพย์จูนตระกูล ประธานคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้าน festival นะคะได้กล่าวว่าแนวทางเบื้องต้นของงานสงกรานต์ World Water Festival นั้นจะมีการจัดตั้งคณะทำงานที่ทำหน้าที่ที่จะชูสงกรานต์ทั้ง 77 จังหวัดตลอดเดือนเมษายน 2517 ค่ะ แล้วก็ผลักดันให้เป็น1ใน 10 สุดยอด festival ของโลก ผสมผสานกับการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมอันดีของไทย ตั้งเป้าไว้จะให้เทศกาลนี้สร้างรายได้ให้ประเทศ 3.5 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะ คณะทำงานจะได้นำเสนอข้อมูลที่จะจัดงานที่ท้องสนามหลวงและมีขบวนพาเหรดผ่านบนถนนราชดำเนินไปยังท้องสนามหลวงค่ะ โดยจัดงานระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2567 ซึ่งวันที่ 12 เมษายนนั้นจะเป็นวันที่เขาดาวที่สนามหลวงนะคะ และระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายนนั้นจะเป็นขบวนพาเหรดและกิจกรรมต่างๆ ด้วยการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้ง 77 จังหวัด ความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และ 10 อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ โดยทางด้านของนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้กล่าวว่าการใช้สงกรานต์กรุงเทพทำซอฟต์พาวเวอร์อาจมีประเด็นที่ต้องพิจารณาในเรื่องของการจัดกิจกรรม โดยเฉพาะหากดึงขบวนพาเหรดจากทุกจังหวัดเข้ามากรุงเทพทำอย่างไรจะไม่กระทบรูปแบบการละเล่นที่ปกติจะเป็นการเดินเล่นน้ำและจะต้องมีการสร้างพลังเสริมค่ะ เช่น การเชิญชวนให้สวมใส่ผ้าไทย และสร้างกระแสในโซเชียลมีเดียเป็นต้นนั่นเองค่ะ ในขณะที่นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้กล่าวว่าการจัดงานมหาสงกรานต์ในกรุงเทพอาจจะต้องพิจารณาในมิติวิถีชีวิตของคนไทย ที่โดยปกติสงกรานต์จะเป็นช่วงที่คนไทยเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อรวมญาติหรือว่าอยู่กับครอบครัวนั่นเองค่ะ และสงกรานต์ก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญให้กับท้องถิ่นทุกจังหวัดในทุกๆปี แนวทางที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นการส่งเสริมการให้แต่ละจังหวัดสามารถจัดสงกรานต์ให้ใหญ่มากขึ้น และแพร่หลายมากขึ้นค่ะ เช่น ขอนแก่นนั้นมีถนนข้าวเหนียว เชียงใหม่มี Water Festival หาดใหญ่จังหวัดสงขลานั้นสามารถดึงคนมาเลเซีย สิงคโปร์มาท่องเที่ยวได้เป็นต้นนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะได้กล่าวในตอนท้ายว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายหลักของรัฐบาล ซึ่งยืนยันว่ากระทรวงพร้อมจะสนับสนุนทุกนโยบายของรัฐบาล เพื่อที่จะขับเคลื่อนการสร้างงานสร้างรายได้ ให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน โดยข้อเสนอของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นมุมมองจากผู้ที่มีประสบการณ์ที่มองเห็นสังคมในทุกมิติ ดังนั้นนะคะหากทีมงานคณะอนุกรรมการมีการสรุปรูปแบบได้อย่างเหมาะสมแล้วกระทรวงมหาดไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ความร่วมมือต่อไปนั่นเองค่ะ การประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้มองเห็นถึงแนวคิดการจัดงานรับฟังข้อคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในฝ่ายนโยบายและผู้ที่จะรับไปปฏิบัติ ซึ่งคณะทำงานจะได้กลับไปจัดทำรายละเอียดและกลับมาเสนอและพิจารณาอนุมัติการทำงานในส่วนต่างๆในการประชุมครั้งต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะจะเกี่ยวในเรื่องของปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 นั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะได้แถลงข่าวถึงมาตรการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะโดยเพื่อที่จะรับมือและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองได้ทันต่อสถานการณ์และเพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและปกป้องสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ปี 2517 นะคะได้รวมถึงการจัดการไฟในป่าไฟในพื้นที่เกษตรกรรมการควบคุมฝุ่นละอองในเมืองการสนับสนุนและการลงทุนนะคะรวม 11 มาตรการค่ะนั่นก็คือ 1. การเตรียมความพร้อมการควบคุมพื้นที่เสี่ยงต่อการเผาใน 11 ป่าอนุรักษ์ 10 ป่าสงวนแห่งชาติโดยจัดทำแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าจัดระเบียบควบคุมผู้เข้าใช้ประโยชน์พื้นที่ค่ะ 2. การเตรียมความพร้อมการกำหนดเงื่อนไขการอนุญาตการเผาและการบริหารจัดการการเผาในพื้นที่เกษตรโดยสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนในพื้นที่ 3. การนำระบบการรับรองผลผลิตทางการเกษตรแบบไม่เผา มาใช้กับการปลูกอ้อยปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 4. จัดหาและสนับสนุนเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่เหมาะสมในการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อลดภาระใช้จ่ายของเกษตรและมาตรการไม่รับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบ 5. การบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรโดยนำมาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้และจัดตั้งศูนย์รับซื้อวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร 6. การพิจารณาเพิ่มเงื่อนไขเรื่องการเผาในพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตรในการนำเข้าส่งออกสินค้าเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดน 7. การพิจารณาสิทธิประโยชน์หรือแรงจูงใจให้ภาคเอกชนที่ร่วมสนับสนุนการแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 8. การผลิตและจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นไปตามมาตรฐานยูโร 9. การลดปริมาณฝุ่นละอองจากรถบรรทุกรถยนต์รถจักรยานยนต์โดยเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสภาพรถยนต์ประจำปีและการตรวจจับควันดำการเข้มงวดวินัยจราจรการคืนพื้นผิวจราจรบริเวณการก่อสร้างรถไฟฟ้าการลดจำนวนรถยนต์ในท้องถนนโดยเฉพาะในพื้นที่เมืองสร้างจุดจอดแล้วจรและสนับสนุนการปรับเปลี่ยนใช้รถไฟฟ้านั่นเองค่ะ 10. การลดปริมาณฝุ่นละอองจากการประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมการก่อสร้างและอื่นๆ 11 นะคะ คือการกำหนดหลักเกณฑ์ในการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โดยได้เน้นย้ำการปรับแนวทางการสื่อสารจากระดับนโยบายสู่การปฏิบัติในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันมากขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของกรมการจัดหางานนะคะได้มอบของขวัญปีใหม่ 2517 กู้เงินกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 24 เดือนเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็จะเริ่มยื่นคำขอได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 30 เมษายน 2517 นะคะโดยทางด้านของนายสมชายมรกตศรีวรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะได้เปิดเผยว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีความตั้งใจให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานนั้นมอบของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พี่น้องผู้ใช้แรงงานจำนวน 11 ชิ้นภายใต้แคมเปญเพิ่มฟรีปรับขึ้นสะดวกช่วยปลดหนี้อุ่นใจผู้ให้สุขใจผู้รับซึ่งกรมการจัดหางานนะคะขอมอบของขวัญรับเทศกาลปีใหม่ 2517 ให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระนั้นได้เตรียมวงเงินกู้ยืมไว้จำนวน 5 ล้านบาทค่ะเพื่อที่จะให้แรงงานนอกระบบที่เป็นผู้รับงานกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกู้ยืมเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับไปซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการผลิตหรือว่าเพิ่มกำลังการผลิตต่อยอดผลิตภัณฑ์ค่ะโดยจะลดดอกเบี้ยกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านจากเดิมที่มีอัตราดอกเบี้ยกู้ยืม3% ต่อปีเป็น 0% นาน 24 งวดนั่นเองค่ะโดยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านที่กู้เงินไปแล้วต้องชำระหนี้ครบถ้วนตามระยะเวลาที่กำหนดในงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12สำหรับคุณสมบัติของผู้กู้นะคะจะต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางานซึ่งมีทั้งประเภทบุคคลและกลุ่มบุคคลโดยวงเงินกู้สำหรับบุคคลไม่เกิน 50,000 บาทระยะชำระคืนภายใน 2 ปีขณะที่กลุ่มบุคคล 5 คนขึ้นไปมีวงเงินกู้ไม่เกิน 300,000 บาทระยะเวลาชำระคืนภายใน 5 ปีโดยผู้ที่สนใจกู้ยืมเงินกองทุนสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและยื่นคำขอกู้ได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดในท้องที่ที่ผู้รับงานรับไปทำที่บ้านได้จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางานนะคะได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ค่ะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ค่ะดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย รับสมัครบุคคลพลเรือน เข้ารับราชการจำนวน 45 อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร 10 อัตรา และนายทหารประทวน 35 อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน 35 ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน 30 ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่น ๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2566 จนถึง 11 มกราคม 2567 สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร 063 083 3267 และ 063 074 7237 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน